สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดผลเลมอนกันนะคะ นี่นะคะเลมอนจากสด <laughs> จากสวนค่ะ สดสด ดูหน้าคนตัดเลยค่ะ โหดมาก
ลูกขนาดเท่าใหญ่กว่าไข่ไก่ประมาณกำมือนะครับ ช่างจะเยอะไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เพราะว่าไปทำงานที่อื่นเพิ่งกลับมา รกมากครับผม
นี่คือลูกที่อยู่กับต้นนะคะ
แต่งกิ่งนิดนึงครับมันเยอะเกิน ลูกขนาดนี้นี่ยังไม่ สุกมากนะครับเพราะว่ายัง เล็กๆอยู่ยังไปต่อได้อีก ยังไม่สุกเต็มที่ถ้าสุกเต็มที่จะเหลืองมาก นี่ขนาดนี้ใหญ่เหมือนกันเดี๋ยวจะตัดให้ดูครับ
มองไม่เห็นเลยค่ะ
นี่ครับผมใหญ่มาก ฝั่งนี้จะเหลืองเพราะว่าโดนแดดฝั่งนี้ไม่โดนแดดนะครับเขียวให้หน่อย รสชาติจะ ดีกว่ามะนาว กินนะครับ เปลือกของมันจะหอมมาก สามารถนำไปใช้ทำอาหารได้นะครับเพราะว่าแล้วก็เอา กินสดๆก็ได้นะครับเปลือกมันจะกรอบๆทำยำกับน้ำพริกได้เลยนะครับกับ พริกน้ำปลานะครับ เปรี้ยวประมาณหนึ่งแล้วก็เปลือกไม่ขม วันนี้เราจะเก็บไปฝาก คนที่ทำงานนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม